เพื่อนๆเราขอยืมค่าแท็กซี่หน่อยสิ พิมพ์งั้นเอางี้เดี๋ยวเธอจ่ายให้เราก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราคืนนะ เราขอยืมพาสปอร์ตหน่อยดิ ขอยืมเสื้อได้ไหม
ฮะยืมเสื้อฉันน่ะเหรอ
พิมพ์เราขอยืมขนมและนมกินหน่อยนะ
ฮะยืมนมกับขนม
เออไว้วันหลังชวนเรามาอีกนะ เดี๋ยวเราจะมานะ
เฮ้ย
เราไปก่อนนะ
อ่ะ
วันนี้เล่นอะไรกันดีอะเพื่อน
เออนั่นดิเล่นแบบ werewolf ไหมเออมีการ์ดเกมเยอะเลยนะยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะหรือว่าเล่นเกมออนไลน์ดีแบบ Gartic Phone อะไรอย่างเงี้ยวาดรูปวาดรูปว่า
เออเออ
ๆเล่นได้หมดเลย
เออวันนี้เต็มที่เลย
เอ้ยแต่แองยังไม่มาอีกนะ
ฮะเออนั่นน่ะสิไม่รู้อยู่ไหนอะเฮ้ยนั่นมาแล้ว
เพื่อนๆเราขอยืมค่าแท็กซี่หน่อยสิ
ทำไมอ่ะ
เรามีแต่แบงค์พันอ่ะ แล้วแท็กซี่ก็ไม่มีทอน
เท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบบาท
เอ้าอังแล้วทำไมเธอไม่โอนล่ะเดี๋ยวในแท็กซี่เขาน่าจะรับโอนหมดแล้วนะ
ฉันก็อยากจะโอนเหมือนกัน แต่ฉันจำรหัสไม่ได้นะสิ เข้าไม่ได้มาหลายวันแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำไมไม่เตรียมเงินมาให้พร้อม
ถามมากอยู่ได้เนี่ยแท็กซี่เขาเรียกแล้วเราขอยืมก่อนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาคืน ขอยืมก่อน
เอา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 ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะตี้ เนี่ยถ้าเราแตกแบงค์ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาคืนนะ ขอบคุณมากมากเลยนะ
ไปเพื่อนๆงั้นตอนนี้เราเข้าไปในบ้านกันก่อนไป
ไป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 กัน
ทีมฉันหิวแล้วว่าสั่งอะไรมากินดีอ่ะ
หืม จะสั่งอะไรดีอ่ะ
เค เอฟ ซี ไหม
เออเออดีดีดี
อืมได้ได้อยู่ใกล้บ้าน
เออเออเออ
ดีดีแล้วก็อืมพิมพ์เธอสั่งไปก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านมันสะดวกกว่า แล้วก็จ่ายไปก่อนนะ เดี๋ยวพวกเราหารคืน
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวสั่งให้นะเอาอะไรบ้างอ่ะเอาอะไรบ้าง
เออเออเออ
กับไม่มีกระดูก
เอาไก่ธรรมดา
เอา
เอ
ด้วย
เออ แล้วก็อันที่เผ็ดด้วยหนึ่งอัน
จะเฟรนช์ฟรายไหมโอเค
เอา
เอาเอาแล้ว
โอเค อ่ะสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเอ่อทั้งหมดหกร้อยสี่สิบหารสี่ก็เท่ากับคนละร้อยหกสิบพอดีอ่ะ
อ่ะพิมพ์ร้อยหกสิบ
อืมขอบคุณ
อันนี้พิมพ์
thank you
เออ พิมพ์เรามีแต่แบงค์พันน่ะ เธอมีเงินทอนไหมอ่ะ
โหจังหนึ่งพันเลยเหรอจุ้ยไม่มีทอนหรอก
พิมพ์งั้นเอางี้เดี๋ยวเธอจ่ายให้เราก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราคืนนะ เออเดี๋ยวเราจะไปหาร้านแถวๆเนี้ยไปแตกแบงค์เลยเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยคืนนะ อืมเสียดายมากเลยอ่ะ ทำไมเราต้องเอามาแต่แบงค์พันก็ไม่รู้เกรงใจเพื่อนๆมากเลยอ่ะ อืมอ้อแล้วก็ของปาร์ตี้เรื่องค่าแท็กซี่ด้วยเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะ
อืม
อืมเดี๋ยวเขาคืนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นสรุปพวกเราเล่น Gartic Phone กันนะโอเคโอเคมามามาตี้ส่งลิงก์เลยตี้ส่งลิงก์
เออได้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  เออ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 
เออพิมพ์
รอเดี๋ยวรอ หื
อืมเราขอยืมไวไฟบ้านเธอหน่อยสิ
เฮ้ยอ๋อวันนี้ Wi-Fi มันใช้ไม่ได้ดิเพราะว่าช่างเขามาทำพอดีอ่ะเธอก็ใช้เน็ตเครื่องเธอไปก่อนแล้วกันนะ ส่งมายังส่งมายัง
ส่งแล้วส่งแล้ว
โอเค
ครับ
อะไร
เราขอยืม hotspot หน่อยดิ
เฮ้ยทำไมต้องมายืม hotspot ครับด้วยอ่ะ
ก็เนี่ยเราไม่มีเน็ตอะเน็ตมันหมดเรากำลังจะให้แม่เติมให้อ่ะเราขอยืมก่อนได้ไหมเดี๋ยวมันเล่นเกมไม่ได้
hotspot ยืมแล้วคืนได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ดิก็เนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายเราให้แม่เติมเงินให้เดี๋ยวเราก็ให้ครับใช้ hotspot เราไง ก็เป็นการชดเชย
เฮ้ย จะเริ่มแล้วนะเร็วๆนะ
เออดูดิ
เออนั้นอังเดี๋ยวฉันแชร์ไปเลยอะ
เออขอบคุณมากนะคะ อืม โอ๊ย เสื้อเปียกหมดเลยอ่ะเฮ้ยทำไงอ่ะเออพิมพ์
ว่าไงอัง
เนี่ยพิมพ์เรากินน้ำแล้วเสื้อเปียกหมดเลยเมื่อกี้มันหกอ่ะ
เอาเหรองั้นเดี๋ยวเราไปหยิบไดร์เป่าผมให้นะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไม่เอาไม่เอาขอเออฉันกลัวว่าเป่าแล้วมันก็จะยังชื้นอยู่ดีเดี๋ยวฉันไม่สบายอ่ะขอยืมเสื้อได้ไหม
ฮะยืมเสื้อฉันน่ะเหรออ๋อได้ได้ไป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  อ่ะเลือกได้เลยเอาตัวไหนก็ได้อัง
เออตัวไหนดีอ่ะอืม อ่ะ ไอเอาเอาตัวนี้แล้วกัน
เออตัวนี้เหรอ
อืม
เออเอาตัวอื่นได้ไหมอ่ะ
อ้าวทำไมอะพิมพ์เออเธอห่วงเหรอ
โหตัวโปรดซะด้วยอ่ะป้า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 ไม่ได้ห่วงอ่ะไปใส่ได้เลยเออเออ
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะพิมพ์งั้นเอางี้เดี๋ยวเออฉันอ่ะจะเอาเสื้อไปตากนะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะเอามาคืนนะเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนกันนะ
อ่ะฉันเปลี่ยนตามสบายเลย
ขอบคุณนะ
มีเสื้อตั้งหลายตัวไม่เลือกมาเลือกตัวโปรดฉันสีม่วงซะด้วย เก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยหาแล้วนะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรข้างบนอะได้ยินเสียงอะไรข้างบนป้องอ้าวแอบโผ
ไม่เดียเลย
ฉันได้ยินเสียงคนวิ่งขึ้นบันไดอะ
โห
แน่ป้องครับโอ้โหมาแอบนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ย
เราอุตส่าห์เบาสุดแล้วนะพิมพ์หาเจอได้ไง
มันแปลกๆเนี่ย อาจารย์ ปตี้ป้องตี
ค่ะ
โอ้โหพวกเธอแอบกันง่ายจังเลย
ห้องมันแคบนิดเดียวเองอ่ะ
มันมีที่แค่เนี้ยเราก็คิดว่าข้างบนก็คงไม่มีใครไปหาแล้วอ่ะเอ้ยโอ้ยพิมพ์เราเล่นมาสักพักแล้วว่าฉันหิวแล้วเดี๋ยวขอไปเปิดตู้เย็นเธอไปหาอะไรกินหน่อยนะ
เอออ๋ออ๋อได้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  เออเออ
พิมพ์เราขอยืมขนมและนมกินหน่อยนะ
ฮะยืมนมกับขนมจะคืนยังไงอ่ะคือแบบปึ๊บออกมาแล้วก็ให้คนกินเหรอฮะ
เออครับไม่ใช่แบบนั้นมั้ง
เออก็เดี๋ยวเราก็กินนี้ก่อนไงแล้วเดี๋ยวเออไปสั่งคืนมาให้หรือว่าตอนเย็นๆเดี๋ยวเราค่อยอ่าเดินไปเซเว่นแล้วไปซื้อมาให้ก็ได้ อ๋อก็นี่ไงเดี๋ยวเราก็จะได้แตกแบงค์ด้วยไงแล้วก็จะได้คืนค่าอาหารแล้วก็ค่าแท็กซี่ด้วยไงเออแบบขอบคุณมากเลยนะแบบเกรงใจมากเลยอะพิมพ์
ก็เดินไปตอนนี้เลยดิเซเว่นปากซอยตรงนี้เอง
ก็ฉันเป็นโรคกระเพาะอะดิถ้าเกิดฉันไม่กินตอนเนี้ยแล้วเดินออกไปฉันต้องปวดท้องแย่แน่เลยอะ
เออพี่ไม่อังกินเถอะเดี๋ยวอังเขาปวดท้องอ่ะ
เออนั่นดีเออค่ะไม่เป็นไรหรอกให้อังกินไปเถอะเดี๋ยวอังก็คืน
เออเออ
เออเพื่อนๆขอบใจมากนะเนี่ยเกรงใจมากเลยแต่มันจำเป็นน่ะ
Two hours later.
เออรถเออหมาเออขวดนมเออไม่มีใครแย่งฉันทันเลยเหรอเราเล่นอยู่คนเดียวเลยนะหัวใจต้นไม้ชีส
โอ้ยนี่ก็จะเย็นแล้วนะทำไมอังยังไม่ไปแตกเงินอีกอะ เฮ้ยเราจะได้ค่าแท็กซี่คืนไหมเนี่ย
เออแว่นเออเออปัตตี้เรื่องค่ารถแท็กซี่อะเราเดี๋ยวเราจบตอนนี้เดี๋ยวไปแตกแบงค์ให้เลยนะไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวเราคืนเออเออหมา
อะจุ้ย รู้ได้ไงเนี่ยว่าเราคิดอะไรอยู่
โหไม่ลืมของตี้แล้วของฉันล่ะทั้งค่าไก่ทอดทั้งเสื้อตัวโปรดของฉันแล้วก็ค่านมกับคุกกี้นั่นอีกโอ้ยเมื่อไหร่จะไปเซเว่นสักทีเนี่ยจะเย็นอยู่แล้ว
แอปเปิลเอ่อพิมพ์ส่วนของเธออ่ะเออเราไม่ลืมหรอกนะค่านู่นนี่สามอย่างเนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวเล่นตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปเซเว่นเลยเดี๋ยวไปแตกแบงค์ให้เอ่อต้นไม้
เฮ้ย
นี่อ่านใจฉันได้ด้วยเหรอเนี่ย
อัง
เออฮะ
แม่เติมเงินให้ยังอ่ะ
เออก็เดี๋ยวแม่เติมให้ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวแม่เติมให้เออเต่าอ่ะนกเออไม่มีใครเล่นกับเราเลยเหรอเราจะชนะแล้วนะเออต้นไม้ระเบิดอ่าอะไรอ่ามีชีสอ่าเอ่อรถอ่าชีสฮะเออ เออ สวัสดีค่ะแม่ ออกมาถึงแล้วเหรอคะเออได้ได้ค่ะเดี๋ยวหนูรีบลงไปนะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะอ่าพวกเธอเดี๋ยวเราไปก่อนนะวันนี้สนุกมากเลยเอ่อไว้วันหลังชวนเรามาอีกนะเดี๋ยวเราจะมานะ
เฮ้ย
เราไปก่อนนะ
เออ
อ่า
เออเออแปดสิบค่าแท็กซี่เอ่อแตกแบงค์ยังอ่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบค่า เค เอฟ ซี นมกับคุกกี้ เสื้อตัวโปรดฉัน
พาสปอร์ตคืนยังอ่ะ อ้า